ต้องสุขสันต์วันเกิดกันนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยครับ
อ่าปีนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
ปีนี้24ขวบครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างกับ24 ปีนี้
ภูมิใจที่จริงในตอนที่จริงตอนวันเกิดตัวเองจริงวันที่29ก็ทำอะไรไปเยอะมากครับเป็นวันเกิด1ปีที่ทำหลายอย่างเยอะมากแล้วก็รู้สึกว่าวันเกิดปีนี้คุ้มมากครับได้ทำอะไรหลายอย่างงานใหญ่ๆหลายงานที่ทำกันเองก็สนุกมากเลยครับ
อืม อืมก็เรียกได้ว่าวันเกิดคือวิ่งงานฉ่ำด้วยนะ
สุดๆ
อ่าเป็นยังไงบ้างเอาพูดถึงงานวันนี้กันดีกว่า
ครับ The Fortes Show ครับก็ปีที่แล้วผมจัดFor the Ocean ครับ
อืม
ปีแล้วจะเป็นงาน Charity ครับการกุศลแล้วปีนี้คือตั้งแต่จบงานปีที่แล้วรู้สึกว่าตั้งเป้าไว้แล้วว่าอยากจัดงานที่ใหญ่ขึ้นครับเต็มขึ้นในทุกสเกลอะไรเงี้ยปีนี้ก็
อืม
เกิดขึ้นงานนี้ครับ The Fortes Show แล้วก็คอนเซปต์ของงานคือ
อืม
circus ที่จริงคอนเซปต์เนี้ยได้มาช่วงประมาณช่วงเมษาครับเมษาเสร็จถ่ายซีรีส์อยู่เลยอยู่ที่เกาะกูดตอนนั้นถ่ายอะไรถ่ายกลับจากเกาะกูดมา
อืม
นัดพี่ organize คุยงานเลยครับแบบผมจะเอาคอนเซปต์นี้ครับเราเอาไงกันต่อดีใช้เตรียมงานกันนานมากครับสำหรับคอนเซปต์นี้แล้วก็จนถึงวันนี้มัน complete มากครับ
ทำไมถึงเป็นคอนเซปต์นี้
ส่วนผมรู้สึกว่า อยากได้คอนเซปต์ที่มันสนุกสนานที่มันเล่นใหญ่ได้แล้วก็ช่วงหนึ่งดู The Greatest Showman ครับ
อ่าฮะ
The Greatest Showman คือ reference ของงานในวันนี้เลยที่แบบเป็นแรงบันดาลใจให้แบบอุ้ยความหลากหลายมันทำให้เกิดความยิ่งใหญ่ได้นะครับอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าในครั้งนี้เลยอยากใช้คอนเซปต์นี้มาจัดในงานวันนี้เหมือนกันเป็นคณะละครสัตว์ที่มีสัตว์เกิดขึ้นในนี้ครับ
อ่า เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่มาตั้งแต่โปสเตอร์ออกมาเลยเราดูแลทุกขั้นตอนหรือเปล่าเพราะปกติฟอร์ดเป็นคนเป๊ะทุกขั้นตอนอยู่แล้ว
ใช่ ทุก process ครับผมดูเองทุก process ตั้งแต่เลือกทีมทุกทีมผมเลือกเองหมดเลยแล้วก็ทุกโชว์เลือกเองหมดเลยแล้วก็ เกือบจะบีบเองทุกอย่างเหมือนกันว่าอยากได้อะไรตรงไหนอยากเพิ่มอะไรตรงไหนครับรวมถึงโชว์ไฮไลท์วันนี้ก็ใช้เวลาซ้อมกันนานมาก3เดือน4เดือนครับเป็นโชว์ไฮไลท์ที่เตรียมเองเหมือนกันแล้ว
อืม
ที่จริงไม่มีใครเห็นด้วยเลยว่าตอนนี้บอกว่าเอา circus แล้วผมอยากทำสิ่งนี้ครับจะเป็น circus ไม่มีใครบอกว่า
อืม
พี่ไม่ให้พี่ไม่ให้พี่ไม่ให้ไม่มีใครให้ผมเลยจนแบบผมขอลองหน่อยผมขอลองได้ทำสิ่งนี้หน่อย
อืม
จนวันนี้เมื่อวานพี่ organize พี่เล็กบอกว่า สมกับที่เองดื้อนะฟอร์ด มันดีจริงๆก็อันนี้อยากฝากทุกคนได้ดูครับ
อืมแล้วเรียกว่าเสื้อผ้าคือจัดเต็มทุกโชว์ด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับ
นี่ขนาดมาสัมภาษณ์พวกพี่คือจัดเต็มขนาดนี้
<laughs> จัดเต็มทุกโชว์จริงๆอยากให้มันสมจริงในทุกๆอย่างครับตอนเลือกทีม
เออ
costume ก็เลือกทีมที่แบบ เราไว้ใจครับเห็นผลงานพี่เป็นพิธีครับชื่อพิธีพิธีแบบเก่งมากๆพิธีคือไว้ใจได้มากเลยแบบผมบอกพิธีผมอยากได้แบบอย่างเงี้ยผมขอแบบเหมือนเจ้าชายจริงๆเลยเหมือนแบบ คณะละครสัตว์ที่มันแบบสมจริงมากๆแล้วชุดมันคือแบบสมจริงมาก
เออ เออ
ดีมากครับผมแบบภูมิใจมาก
เรียกได้ว่าแม้กระทั่งสีผมก็คือทำมาเพื่องานนี้เลยหรือเปล่า
เพื่องานนี้ครับเพราะว่าที่จริงแฟนคลับถามตั้งแต่ต้นปีว่าอยากย้อมผมไหมจริงอ่ะ อยากตอบเหมือนกันว่าเดี๋ยวจะย้อมตอนวันเกิดนี่แหละแต่ว่า
อืม
เก็บไว้ก่อนพอถึงวันเกิดปุ๊บย้อมเลยครับ
ทำไมเราถึงเลือกสีนี้
ผมชอบสีเทาอยู่แล้วจริง color tone เป็น cool tone ด้วยเพราะ
อืม
สีเทานี่เหมาะกับคน cool tone ก็เลยสีเทาด้วยชอบสีเทาอยู่แล้วครับเคยกัดเองทำเองตอนเรียนมหาลัย <laughs> คราวนี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยเวลาน้อยมากผมกลับญี่ปุ่น26ใช่ไหมครับ 5 โมงถึงสนามบินผมไปร้านทำผมเลย
เออ
เพื่อให้แบบให้ทันไม่งั้นไม่ทันจริงๆครับ
เออแล้วเรียกได้ว่าวันนี้ก็คือแบบว่ามีโชว์แบบพิเศษสุดๆที่แฟนๆต้องตื่นตาตื่นใจแน่นอน
ผมเชื่อว่าทุกคนต้องตื่นเต้นครับแบบ กล้ารับประกันเลยกล้ารับประกันมากๆว่าทุกคนจะต้องตื่นเต้นแล้วก็ว้าวออกมาแน่ๆอยากฝากทุกคนด้วยครับ
อืม พอ spoil ได้ไหมแบบว่ามีแบบมีข้างหลังใน spoil มาเหมือนกันนิดนึง
เอาเป็นว่าทุกคนต้องเงยหน้ามองแล้วกันครับ
แล้วมันจะเป็นความหวาดเสียวไหม
นิดนึงผมยังเสียวเลย <laughs> เสียวมาก
แล้วรอบนี้ไงแบบด้วยความดูวันนี้ก็หุ่น firm เหมือนกันแปลว่ามันจะแบบว่ามีการโชว์สรีระทางร่างกายหรือเปล่า
เล็กๆน้อยๆ เล็กๆน้อยๆครับพอหอมปากหอมคอมีบ้างครับรู้สึกว่า เราเตรียมทุกอย่างให้พร้อมกับงานวันนี้มากเป็นงานหนึ่งปีหนึ่งครั้งของผมที่อยากทำให้ดีที่สุดในทุกๆปีครับก็ปีนี้เป็นปีที่จะทำให้ดีที่สุดในทุกๆภาคส่วนเลยครับ
อืม อืม เรียกได้ว่าถ้ายิ่งใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวปีหน้ามันจะต้องยิ่งใหญ่กว่าเดิมอีกหรือเปล่า
เครียดเลยแต่จริงๆอะผมก็ ตอนที่คิดอะตอนพอพูดได้ยินคำนี้มาเนอะแบบ ปีนี้อยากจะใหญ่มากแต่ปีหน้าจะเหนื่อยนะแต่ผมมาคิดอีกแบบหนึ่งผมคิดว่า ไม่รู้ปีหน้าจะได้จัดหรือเปล่า
อืม
มันคิดอีกมุมนึงมากกว่าว่าอย่างน้อย ขอทำให้ดีที่สุดดีกว่าปีหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเราจะยังอยู่หรือเปล่าไม่รู้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
เรา อยู่เราอยู่
หมายถึงว่า
เราอยู่
หมายถึงว่าชีวิตคนเรามันก็ไม่ได้แน่นอนขนาดนั้นอย่างเงี้ยใช่
อยู่ อ๋ออาจจะมีสถานการณ์เหมือนโควิดอีกโอเค
ใช่อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้ว ถ้าเราได้ทำอะไรสักอย่างด้วยตัวเองสักอย่างเงี้ยผมอยากทำให้มันเต็มที่สุดเท่าที่ความสามารถของผมแล้วทีมผมจะทำได้ให้ดีที่สุดก็เต็มที่มากครับ
เรียกได้ว่าปีนี้ก็คือฟอร์ดทำหลายอย่างมากเรียกว่าอีกส่วนหนึ่งก็คืองานด้านแฟชั่น
ใช่ครับ
คุณได้เข้าไปแบบว่าไปในงานแฟชั่นหลายๆงานอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบล่าสุดที่ผ่านมาก็คือแบบ ใหญ่กว่าเดิมอีกจากคราวที่แล้วตอนที่เปิดตัวคอลเลกชันอีกนะคะเป็นยังไงบ้างโอกาสครั้งนี้ที่ได้รับ
ใช่ครับ จริงต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้โอกาสผมครับขอบคุณที่ไว้ใจในตัวผมที่ให้ได้ทำโชว์ครับรู้สึกว่าโทฟี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ผมได้เจอกับคนอีกหลายภาคส่วนมาก
อืม
อย่างเช่นงานวันก่อนวันที่29ของ J Show ครับขอบคุณทาง J Show มากที่ให้โอกาสแบรนด์ผมแบรนด์เล็กๆหนึ่งแบรนด์ได้เป็น แบรนด์เปิดในการทำแฟชั่นโชว์ผมเองพอรู้ว่าแบรนด์ให้เกียรติผมเอ้ยทางงานให้เกียรติผมในการทำโชว์ผมเต็มที่มาก
อืม อืม
ทุ่มทุกอย่างที่ทุ่มได้พยายามหยิบทุกโชว์ในนี้เข้าไปใส่ในงานวันนั้นให้มันเต็มที่ที่สุดครับเพื่อให้แบบมันสมกับงานที่เขาให้เกียรติเราครับ
อืม อืม เรียกได้ว่าแบบว่า คอลเลคชันใหม่ต่อไปข้างหน้านี่ จะมีแบบอะไรยังไงมาเซอร์ไพรส์แฟนๆด้วยหรือเปล่า
จริงมีเรื่อยๆครับมีคอลเลคชันใหม่เรื่อยๆตั้งใจว่าที่จริงออกทุกไตรมาสครับทุก3เดือนอยู่แล้วออกทุกไตรมาสทุกไตรมาสแล้วก็ อนาคตตั้งใจว่าอยากไปเปิด pop-up ที่ต่างประเทศให้ได้ครับก็ถ้ามีโอกาสอยากทำให้ได้ครับ
อืม อยากมีโอกาสไปเปิด pop-up store อะไรอย่างเงี้ยบ้างเหรอคะ
ใช่อยากไปต่างประเทศดูครับจริงๆแฟนๆ inter fan เราค่อนข้างเยอะมากก็ถ้ามีโอกาสอยากไปหาเขาถึงที่ครับเขาจะได้ไม่ต้องเดินทางมาไกลถึงที่ไทยใช่
อ่ะอย่างวันนี้แฟนๆพูดถึงแฟนๆอินเตอร์ก็คือบินตามมาด้วยมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างอยากขอบคุณอะไรแฟนๆบ้างที่แบบว่า
อืม
งานทุกครั้งของเราไม่ว่าจะเป็นทั้งแบรนด์เสื้อผ้าหรืองาน fan meet อะไรเงี้ยก็ support เราดีตลอด
ครับผมที่จริงงานวันนี้เกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้าขาดแฟนคลับไปเพราะว่าจริงๆ ผมใช้ ทั้งแรงใจแรงกายแรงใจแล้วก็ทุนทรัพย์เยอะมากสำหรับงานวันนี้ครับแล้วก็
อืม
ขอบคุณแฟนคลับที่ support แล้วก็ไว้ใจผมผมใช้คำนี้เลยกันว่าไว้ใจผมไว้ใจแบรนด์ไว้ใจทีมของผมในการจัดงานครั้งนี้ขึ้นแล้วก็เชื่อมั่นว่าผมจะทำได้ดีแล้วก็ support เสมอมาครับไม่ว่าจะบินไปที่ไหนหรือว่าอยู่ที่ไหน แฟนคลับพร้อม support เสมอแล้วก็ ที่แฟนคลับบอกเสมอว่าพักบ้างนะฟอร์ดอะไรเงี้ยแต่แบบผมเข้าใจเลยอะแต่บางอย่างผมรู้สึกว่ามันคือความรับผิดชอบที่ผมต้องรับผิดชอบในสิ่งที่แฟนคลับ คาดหวังมาแล้วผมต้องทำให้ดีที่สุดแล้วก็ไม่เกิดข้อผิดพลาดให้มากที่สุดครับ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าอย่างก่อนล่าสุดคุณก็คือลงเครื่องมาแล้วก็ไปออกงานเลย
ใช่
เรียกได้ว่าเพราะว่าเราแบบช่วงนี้มันมีโอกาสหลายๆอย่างเข้ามาเราหรือเปล่าเราเลยอยากคว้ามันไว้ให้ได้หมด
ใช่ครับไม่อยากปฏิเสธอะไรเลยถ้ามันพอจัดเวลาได้อย่างเช่นที่จริงช่วงนี้ก็ มันค่อนข้างแน่นงานใหญ่ชนกันสองงานครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วพอมานั่งคุยจริงๆผมคุยกันนะหมายถึงว่าตอนที่รู้ว่างานมันจะชนกันแบบใกล้กันขนาดนี้อะไรเงี้ยก็คุยกับทีมว่าเอาไงกันดีแบบ ไปไหมแต่ทุกคนก็ตอบสิ่งเดียวกันว่าไม่เป็นไรเหนื่อยก็ต้องทำเพราะว่าโอกาสมันไม่รู้ว่าจะมาอีกเมื่อไหร่มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายได้โอกาสนี้ก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยทำมันอย่างเต็มที่สุดที่จะทำได้ครับ
อ่ะแล้วอย่างนี้เรามีความคาดหวังอะไรในปีหน้าของเราบ้าง
ความคาดหวังปีหน้าเหรอครับจริงๆ เรื่องแรก ในฐานะนักแสดงครับก็คาดหวังว่าอยากมี ซีรีส์สักเรื่องครับหรือว่าได้ไปร่วมงานกับศิลปินท่านอื่นๆนักแสดงท่านอื่นๆให้มากขึ้นครับแล้วก็ที่จริงตอนนี้เดี๋ยววันนี้จะมีประกาศ
อืม
หนึ่งโปรเจกต์ที่ทำอยู่ซุ่มซ้อมอยู่ครับปีหน้าก็อยากมุ่งไปสายศิลปินมากขึ้นครับจริงๆชอบร้องเพลงมากรู้สึกว่าถ้ามีโอกาส ก็อยากจะไปในทางนี้มากขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของแบรนด์ครับ อยากทำให้โตขึ้นแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ จับกลุ่มคนทั่วไปได้มากขึ้นครับ
ฟอร์ดอยากมีโอกาสเล่นภาพยนตร์ไหมเพราะหลายคนก็อยากเห็นคุณเหมือนกัน
อยากมากจริงผมรู้สึกว่าผมอยากเข้าใจ process การทำงานของภาพยนตร์มากเลยครับเพราะซีรีส์เราถ่ายกันนานมากเนาะกับ10 EP อย่างเงี้ยผมอยากดูภาพยนตร์เห็นบางเขาบอกว่าถ่ายนานเหมือนกันอยากรู้ว่าภาพยนตร์2 ชั่วโมงทำไมถึงถ่ายนานอะไรเงี้ยมันมีหลายอย่างมากที่อยากทำหลายอย่างมากที่อยากได้รับโอกาสก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
อ่า แล้วแบบแผนของขวัญส่วนตัวล่ะเป็นยังไงบ้างปีนี้มีอะไรให้ตัวเองบ้าง
ไม่มีนี่ผมเอาเงินของขวัญลงให้นี่ครับ
หรือว่าปีที่แล้วทุ่มไปกับบ้านหมดแล้ว
จริงๆก็เก็บเผื่อไว้แต่ว่าจริงๆทุกวันเกิดผมตั้งใจว่า อยากเอามาลงที่งานวันเกิดทุกปีครับอยู่แล้วปีที่แล้วก็ลงเองทั้งหมดปีนี้ที่จริงก็ตั้งใจว่าไม่อยากลงเองแต่สุดท้ายก็พอสเกลที่เราวาดมันใหญ่ครับสุดท้ายพองบมันไม่พอก็ support ตัวเองเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าอันนี้ก็คือของขวัญวันเกิดของตัวเอง
ใช่นี่คือของขวัญวันเกิดของตัวเองที่อยากให้มาทุกคน
แล้วก็ทำให้แฟนๆด้วยอ่า
ใช่
อ่าแล้วของขวัญวันเกิดจากเพื่อนๆล่ะคะ
ใช่ครับ วันเกิดเพื่อนๆต้องรอดูครับตอนนี้ เพื่อนๆน่าจะเห็นเขาพูดอยู่ว่า มีอะไรสักอย่างเดี๋ยวผมอยากรู้ว่าคืออะไร
อ่าเพื่อนคนไหนพูดเพื่อนคนไหนคุณมีเพื่อนตั้งหลายคนนะ
เพื่อนคนพี่
อ๋ออ๋อ
เพื่อนคนพี่
เพื่อนคุณพี่ว่าไงพี่
เขาบอกว่าผมเห็นแวบๆเขาบอกว่าเป็นของขวัญที่จะมีชิ้นเดียวในโลกผมอยากรู้ว่ามันจะ
พีทว่ายังไงบ้าง
special แค่ไหน
พี่พีทไงชิ้นเดียวในโลก
อุ้ยแต่ผมขอของขวัญเขาไปแล้วนะ
<laughs>
ผมบอกว่าขอเขาบอกว่าของขวัญมันได้ผมบอกจุ๊บ10 ทิศ
อุ้ย ค่ะเรามันต้องโชว์ในโซเชียลแล้วปะเท่าเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยมันของขวัญของผมไงเก็บ secret ไว้คนเดียวได้
โอ๊ย ไม่ต้องซ้ำ
<laughs>
เอ้ยไม่แบ่งพวกพี่เลยเหรอไม่แบ่งพวกพี่รับรู้เลย
แต่จริงช่วงนี้เขาน่ารักขึ้นครับน่ารักเขาตามใจผมขึ้นเยอะ
เออ พี่ก็เชื่อเพราะว่าเห็นแบบว่าล่าสุดไป outing ออฟฟิศมาทำไมมันต้องเดินจับมือพี่พีทไว้ตลอดมันเป็นยังไงแบบญี่ปุ่นก็ไปบ่อยนะ
อากาศมันหนาว ญี่ปุ่นมัน16-17 องศาบางวัน 8 องศา
ไม่มัน ปรับแอร์มันก็ได้อยู่เหมือนกัน
ค่อนข้างที่จะหนาวครับ
แต่ว่าเดินจับตลอดมันเป็นยังไงพี่พีทเขาโตแล้วนะเขาเดินได้ฟอร์ด
นิดนึง แต่ นิดนึงขาดความอบอุ่น <laughs> ไม่แต่รู้สึกว่าบางทีเหงาครับบางทีเดินกันสองคนก็ ไม่ขอจับหน่อย
ไม่แต่ว่าคุณไปทางออฟฟิศนะ
เขาก็
คุณไม่ไปจับมือ
เขาไปกันเป็นคู่ๆไง
พี่เออาร์บ้างพี่เออาร์คุณก็ว่างเลยพี่เมย์ก็ว่างอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
เขาไปกันเป็นคู่ๆแล้วก็เรามีคู่ของเราเราก็อยากดูแลเขาให้ดีที่สุด
อ๋อแล้วคู่ไหนหวานสุดคะ outing นี้
เอาจริงนะ มากมากกับฟอร์ดพีคกับบอสอินนี่แหละคู่นี้คือแบบ โอ้ยพี่บอสแบบอย่างนี้เลยอะ ตลอดเวลาเอาเลยเชียร์สู้
อ๋อ
แต่ปล่อยบางอันก็ปล่อยไม่ได้ครับมันรุนแรงเกินไป
อ๋อแล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะแล้วเราล่ะเราสู้เขาไม่ได้เพราะอะไร
จริงสู้เขาไม่ได้ว่าเราอ่ะ เราคิดงานเยอะ
อ๋อ
พูดเล่น
เป็นห่วงงานที่ไทย
ไม่ถูกไงไม่ใช่หรอกแต่ว่าจริงๆเราเหมือนหลังๆเหนื่อยครับผมกับพีทแบบเหนื่อยมากพอถึงเวลาพักจริงๆคืออยากจะพักกันนะแบบพี่พีทถึงเวลาพักเราพักกันเนาะพยายามจะไม่เล่นอะไรกันเยอะมาก ด้วยความที่พีทก็เป็นคนแบบนิ่งอยู่แล้วครับ save แบตอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราไม่อยากไปรบกวนเวลาส่วนตัวของเขาอะถ้าเขาแบบเข้าพักปุ๊บพี่พีทผมให้พี่พีทพักผมจะไม่ยุ่งนอกจากเวลาที่แบบทำงานเมื่อไหร่โอเค
เออ เออ
ยุ่งนะแต่พักเมื่อไหร่พี่พีทพักเลยผมจะไม่ยุ่งเพราะรู้ว่าคนที่เขาอยากอยู่นิ่งๆอ่ะแล้วถ้ามีคนนึงเข้าไปกวนอย่างเงี้ย
เออ เออ อืม
มันน่าจะแบบทำให้เขาเหนื่อยมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยผมไม่อยากไปกวนเขา
เออ แต่ปกติเมื่อก่อนคุณจะแบบขี้อ้อนพี่พีทนะเดี๋ยวนี้มันลดลงเหรอเพราะว่าเราโตขึ้นทำงานเยอะขึ้นเลยเข้าใจว่าเขาเหนื่อยใช่ไหม
ก็อ้อนก็มีบ้างแต่ว่าพอทำงานเยอะครับเราเข้าใจว่าบางทีการอ้อนของเราอ่ะบางทีมันน่ารักแต่บางทีพอเขาเหนื่อยอ่ะมันทำให้เขาเหนื่อยจริงๆเราเข้าใจมากแล้วเลยแบบไม่อยากจะกวนเขาเยอะมากในเวลาที่เขาเหนื่อยอะไรเงี้ยครับ
เออ อ่า อ่าอ่ะสุดท้ายแล้วให้ฟอร์ดขอบคุณแฟนๆอีกทีที่ support จนมาถึงงานวันนี้ค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับทั้งชาวไทยและก็ inter fan นะครับก็ขอบคุณมากๆที่ support ผมมาจนถึงวันนี้ครับขอบคุณที่เชื่อใจผมเชื่อใจแบรนด์ของผมนะครับเชื่อใจทีมของผมในการจัดงานในครั้งนี้ขึ้นสัญญาว่างานในครั้งนี้นะครับจะทำให้เต็มที่ยิ่งใหญ่สมกับที่ทุกคนไว้วางใจเลยครับฝากด้วยนะครับขอบคุณคร
โอเคค่ะ อินัเสิร์ตค่ะ
บ